หลายร้อยความจริง หลายร้อยความเชื่อ ที่อยู่ณที่โรงเรียนแห่งนี้ ทางรายการถ่ายเสื้อผีของเราได้ให้คุณเวีย ลงพื้นที่เรียบร้อยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ก็จะพามาดูห้องแรกเลย โหทุกคน โห ผมว่าน่าจะร้างได้ไม่เกิน20 ปีหรอกทุกคน เฮ้ยทำไมเขาถึงมีห้องน้ำในห้องด้วย ไม่เคยเห็นเลย มีห้องน้ำในห้องด้วยท่านผู้ชม โอ้ มันมีการเขียนเอาไว้ด้วยไม่ได้ลบนะครับผมตั้งแต่สิงหาคมปี 2558 ไม่ถึง 15 ปีแล้วท่านผู้ชม รู้เลยแล้วปี 58 ผมเกิด 52 ก็หลายปีอยู่นะท่านผู้ชม อันนี้เป็นห้องสุดท้ายในชั้นล่างนะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนด้วย ขออนุญาตนะครับเหมือนจะเป็นห้องเก่านะท่านผู้ชม มีเขียนเอาไว้ด้วยนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มีภาคเรียนแล้วก็เป็นตารางสอน โอเคใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันเหมือนจะเป็นสมุดนักเรียนนะ
เหมือนทางด้านของคุณเวีย จะพบเข้ากับสมุดของเด็กนักเรียนที่อาจจะเรียนอยู่ตั้งแต่ในสมัยนั้น
ขออนุญาตนะครับ โอ้ ท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ บรรยากาศ สุดยอดมาก ตื่นเต้นเหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่มีบุคลากรด้วยนะครับผมต้องเซ็นเซอร์ไว้ ห้องต่อมาครับโห เศษแก้วเศษอะไรเยอะมาก วันจันทร์ที่ 24 เดือนอะไรไม่รู้พ.ศ. 2558 ก็ยังมีเขียน มาแล้ว อะไรอะท่านผู้ชม โห ผมมาคนเดียวด้วย บรรยากาศสุดยอดมากท่านผู้ชมจะมีรองเท้าของเด็กนักเรียนนะครับ ที่เหมือนจะลืมเอากลับบ้านหรือว่าเพื่อนเอาไปซ่อนยังไงก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม เป็นห้องนี้นะครับ ขออนุญาตครับ อุ้ย เพดานไปแล้วท่านผู้ชม มีนกพิราบอยู่ด้วยตัวหนึ่ง ก็เป็นโต๊ะเก่า ของคุณครูนะครับ โอเค โอเค เยี่ยมมาก โอเค เดี๋ยวเราก็จะลงไปหามุมถ่ายเสื้อกันข้างล่างนะครับท่านผู้ชม โอเค ไป เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินอะไรสักอย่าง อยู่ห้องสุดท้าย ขออนุญาตนะครับ เหมือนได้ยินจากห้องนี้ อะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ บรรยากาศมันวังเวงมากอะ เอาตรงผมก็กลัวนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ไม่กลัวนะผมมาวันนี้ <laughs> ก็ยังมี คีย์บอร์ด แล้วก็เป็นถ้วยรางวัล รู้สึกระแวงหลังมาก เหมือนมีคนมองเราอยู่ตลอดนะท่านผู้ชม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสื้อเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ก็จะไปเปิดประมูลที่หน้าเฟซนะครับ เริ่มต้นในราคา0 บาท 0 บาทท่านผู้ชม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ